แล้วรู้ว่าไม่ได้คืนจะเอาเงินพวกเราไปแจกหาอะไรล่ะครับ ท่านนายกฝากผมมาครับว่าจริงๆเนี่ย ท่านเสน่ห์ครับอย่าต่อว่ากันนักเลยกับนายกผม ว่าทำแต่เรื่องนั่นทำแต่เรื่องนี่หาแต่เรื่องมาให้จนกระทั่งไม่รู้จะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องไหนแล้วเพราะเรื่องเยอะเหลือเกิน ท่านเสน่ห์ครับท่านนายกผมเนี่ยปัญหาเยอะมากแล้วปัญหาที่สร้างเยอะแยะเนี่ยท่านก็ไม่ได้คิดเอง มันมีคนสั่งมา ขอให้เห็นใจหน่อยแล้วท่านเสน่ห์ครับมาโบยให้พวกผมเนี่ย รัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีเจ้าหน้าที่ที่ยังอยู่ฝ่ายรัฐบาลทั้งหลายเนี่ยทำไมไม่เอาเงินพวกเรามาแจก มีซะที่ไหนล่ะครับ เอาไปหาเสียงเลือกตั้งจนหมดแล้ว เอาท่านเสน่ห์ครับผมเรียนด้วยความเคารพนี่เป็นปัญหาระดับประเทศ เป็นปัญหาของชาติมันก็ต้องเอาเงินของชาติมาแจกประชาชน สองเราก็รู้อยู่แล้วพอแจกเงินดิจิตอลไป ยังไงก็ไม่ได้คืน แล้วรู้ว่าไม่ได้คืนจะเอาเงินพวกเราไปแจกหาอะไรล่ะครับ อันนี้เป็นนโยบายของพรรคใดพรรคหนึ่ง ก็เอาเงินของพรรคเขาแจกนี่ผมไม่ได้อยู่พรรคเดียวกับเขา ผมแค่เป็นพรรคร่วมครับท่านเสน่ห์ครับ แล้วมารับตำแหน่งรองนายกนี่ก็ได้รู้กับเขาบ้างท่านก็อย่ามาโบ้ยว่าผมสมรู้ร่วมคิด รู้บ้างแต่ไม่เยอะ